วัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่อง มิสเตอร์ตั้ม official ครับ ตอนนี้นะครับผมสถานการณ์ยัง ตรึงเครียดนะครับผมสถานการณ์แผ่นดินไหวนะครับเวลานี้ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับรถติดนะครับผม นี่ครับ อันนี้อยู่ที่ สามแยกนะครับอตกนะครับผม ทางที่จะไปหมอชิดนะครับทางที่จะไปตึกถล่มนะครับทางนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ทางนี้ตำรวจเขาปิดถนนนะครับผม ปิดถนนไม่ให้รถสัญจรนะครับผมเพราะว่าอ่าถ้ารถผ่านเข้าไปเยอะมันอาจจะ อ่า เป็นการ กีดขวาง ของอ่ารถ ambulance นะครับหรือหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับผม นี่ฮะด้านหน้านะครับผม นี่ก็เป็นตึกแดงนะครับผมตึกบางซื่อจังสั้นนะครับ นี่ครับ สะพานลอยที่สองนู้นนะครับ เออสะพานลอยที่สามครับนี่สะพานลอยแรกนะครับ สะพานลอยที่สองสะพานลอยที่สามนะครับที่ตึกถล่มนะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับมาดูเหตุการณ์ไว้ก่อนนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเดินพาไปดูกัน นี่นะฮะ ก็จะเป็นทหารที่มาคอยสังเกตการณ์นะครับ ปกติวันนี้วันศุกร์นะครับอ่า ห้างนี้จะคึกคักมากนะครับผม แผ่นดินไหวก็เลย ไม่มีคนเดินนะครับผม แล้วเขาไม่ให้เข้าด้วยนะฮะ เพราะว่าตึกก็ต้อง ให้ออกจากตึกกันให้หมดนะครับ นี่ฮะ นู่นครับ เจ เจ มอ นะครับตึกนู้น
แต่ว่า มันไม่มันไม่ได้เรียบร้อย หนูแบบปิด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 
นั่นแหละครับ เจ เจ มอ ครับตึกที่ถล่มก็อยู่ตรงข้ามกับ เจ เจ มอ นั่นแหละครับ ทำไมผมซูมไม่ได้ นะครับ ขณะนี้เวลา เดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อน ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับผม ทางหน่วยกู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ รถ กู้ภัยก็มากันเป็นระยะระยะนะฮะ ไปดูทางโน้นก่อนเขามีอะไรกัน เขาต่อแถวทำอะไรกัน <coughs> นี่ก็จะมีผู้สื่อข่าวนะฮะ อยู่ตรงโน้นนะ เป็นผู้สื่อข่าวนะครับไม่รู้ช่องไหน ก็จะมีพี่ๆหน่วยกู้ภัยนะฮะ พี่อันนี้เขาทำอะไร เขาต่อแถวทำอะไรกัน
บอกไม่ได้พี่เป็นข้อมูลข้างใน
อ๋อของข้างในใช่ไหมโอเค
ครับผม ครับผม
ไป
ไปตรงกลางมันก็ได้
เป็นความลับวัดซัน นี่ฮะพี่ทหารตำรวจนะครับ ก็มาคอยอำนวยความสะดวก นะฮะ ไปครับเขาไม่ให้เรารู้เราก็อย่าไปรู้เลย
เขาแยกอยู่
เอาแม็กไหมคะ
ครับผมก็นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามสถานการณ์ต่อไปครับผมกับทางสื่อโซเชียลหลายๆช่องทางนะครับผม อันนี้มิสเตอร์ตั้มก็แค่เอามาลงไว้นิดๆหน่อยๆนะครับพอให้ ได้ดูกันนิดนึงนะครับผมนี่ครับ มีรถมา โอเคครับผมจังไดกับฝากกดติดตามนะครับมิสเตอร์ตั้ม official นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมขอให้ผู้บาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมกับผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับยังหนึ่งรายนะครับผม และสูญหายอีกสี่สิบสามรายนะครับผม ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับผมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ